สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะนักเรียน คำถามแรกเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ใบงานครั้งที่หนึ่ง ไม่ยากเนาะ ทำได้นะคะ มาในวันนี้ก็จะเป็นใบงานครั้งที่สองนะคะ มาเลยค่ะลูก ใบแรก อันนี้เราอยู่ในวิชาภาษาไทยก่อนนะคะ คำสั่งให้นักเรียนเขียนคำนะคะ ที่ประสมด้วยสระและตัวสะกดเดียวกัน กับคำที่กำหนดให้ข้อละสองคำนะคะ นักเรียนดูตัวอย่าง ครูจะมีตัวอย่างให้นะคะ อย่างคำที่ตัวอย่าง นักเรียนดูสระนะคะ สระ สระเอะ ดอ ดอเอะ ดอเด็ดนะคะ สระเอะ เมื่อมีตัวสะกด ก็อะไรหายไปจำได้ไหมคะ น่าจะได้อยู่เนาะ อ่า แล้วก็มีคำว่าปอเอะดอเป็ด นักเรียนดูดูตัวสะกดก่อนนะคะ คำว่าเด็ดเนี่ย ดอเด็กเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำที่นักเรียนจะนำมาเติม นำมาเขียนนะคะ ต้องเป็นคำที่สะกดด้วยตัวดอเด็ก ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ สระเอะ ปอเอะ ดอเป็ด หอเอะ ดอเห็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านก่อนนะลูก ลออูกอลูก นักเรียนก็ต้องหาคำที่ใช้สระอู และกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ข้อที่สอง จอเอะ ดอเจ็ด สาม ปอแอ ดอแปด สี่ กอเอาเกาไม้โทเก้า ดูดีๆนะคะ บางคำจะไม่มีตัวสะกดนะลูกนะ ต่อไป ปอเอะ นอเป็น และสุดท้าย ชออา งอช้างไม้โทช้าง ดูวรรณยุกต์ด้วยนะลูก แต่ที่เขาเน้น เขาเน้นที่สระกับตัวสะกดนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าแต่ละคำเนี่ย สระจะไม่เหมือนกันนะคะ และตัวสะกดก็จะไม่เหมือนกัน ต้องสังเกตให้ดีนะคะ ต่อไป มาคำชี้แจงคำชี้แจงกับคำว่าคำสั่งก็ความหมายเดียวกันนะคะให้นักเรียนคัดลอกข้อความต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะนักเรียนก็อ่านก่อน มะม่วงต้นใหญ่ ปลูกใกล้ริมรั้ว เป็นของตาบัว เลี้ยงวัวตัวใหญ่ แกเป็นชาวสวน ตัวอ้วนกว่าใคร ชวนเราเสียงใส ไปเที่ยวบ้านตา กระตั้วกระต่าย หัวสายไปมา บอกว่ากลัวหมา กัดขาหนูเอานะคะนักเรียนก็นำข้อความนี้มาเขียนนะคะอย่าลืมนะคะ นี่ย่อหน้าก่อนนะคะบรรทัดแรกย่อหน้าก่อน นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัด และวรรคที่สองนี้ต้องตรงกันลงมานะคะ เข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะ คำชี้แจงในแผ่นต่อไปคำสั่งหรือคำชี้แจงให้นักเรียนหาคำที่กำหนดให้ที่ซ่อนอยู่ในตารางทั้งแนวตั้งและแนวนอน เมื่อนักเรียนเจอแล้วก็ให้นักเรียนนะคะระบายสี สีที่นักเรียนนำมาใช้ ให้นักเรียนใช้สีแบบอ่อนๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่เวลานักเรียนระบายลงไปแล้วจะได้เห็นคำได้ชัดเจนนะคะว่า เราระบายสีคำอะไรนะคะให้นักเรียนระบายสีตารางช่องนั้นด้วยสีที่นักเรียนชอบ ทีนี้มันก็จะมีคำที่ซ่อนอยู่ในตารางก็จะมีคำว่าเดินรัก แม่ใบบัวดีใจ ดูแล หนึ่ง สิบ แปดงา งวง เก้า หก ช้างสองอก วิธีการทำนักเรียนดูครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะคำแรกให้นักเรียนขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะพอขีดเส้นใต้แล้วนักเรียนก็หาสีดอเออนอเดินเอ๊ะตรงไหนนะนี่เจอแล้วพอนักเรียนเจอนักเรียนก็ระบายสีลงไป นะคะ ต่อไปคำต่อไปก่อนที่นักเรียนจะหาให้นักเรียนระบายสีลงไปก่อนนะคะ โอเคนะคะเข้าใจนะลูกเนาะไม่ยากก็เราเคยทำกันแล้วในแบบฝึกหัดที่ชั้นเรียนนะคะ อ่าวิชาภาษาไทยก็ในใบงานครั้งที่สองนี้ก็มีสามหน้านะคะไม่ยากนะคะ โอเคนะคะค่ะ